ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง โนเนม และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับกดหน่อยนะครับกดเลยครับพี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย ตั้งแต่ผมรีวิวมาแทบจะไม่เจอรถหนังเดิมเลยหนังเดิมๆนะครับพวงมาลัยเดิมๆอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะคือแผงประตูนะครับพวกม่านต่างๆเนี่ยไม่สกปรกนะครับยังใช้งานได้อยู่ อ๋อออปชันที่เพิ่มนะครับมีเบาะอุ่นนะมีที่ปรับม่านไฟฟ้านะครับใช้งานได้หมดนะแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับมันเก่าเลยคิดดูว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งในรถส่วนใหญ่ใช้ได้หมดนะครับประตูปรับไฟฟ้ารุ่นนี้จะเป็นซ้ายจากโรงงานจะเป็นซ้ายมือฝั่งเดียวนะครับทุกอย่างเนี่ยคือสวยงามมากนะครับวันนี้ผมต้องบอกก่อนในตลาดมีขายหลายราคามากนะครับคุณคิดดูนะ คันนี้นะครับรถปี 03 นะครับไมล์ 117,000 รถมือเดียวนะครับราคาเพียงแค่ 459,000 บาทครับผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับรถนะสภาพเดิมแบบนี้หายากนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบคันนี้คือเครื่องเกียร์ดีนะครับสภาพเครื่องเกียร์ดีมากเดี๋ยวรอถนนโล่งๆจะเหยียบให้ดูนะครับเราลองปรับเป็นโหมดสปอร์ตก่อนนะกดตรงนี้โหมดสปอร์ตนะครับความรู้สึกโช้คจะ firm ขึ้นกว่าเดิมนะ เมื่อกี้เหยียบปุ๊บหลังชิดเลยนะครับรถเป็นเครื่องวางหน้าขับหน้านะครับ รถตู้นะ มันอาจจะไม่ได้เป็นรถที่เร็วหวือหวามากๆนะครับแต่ผมว่าเครื่อง 3,000 นะ จะเร่งแซงก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ ขับยาวๆนี่ถือว่าสบายมากนะ ช่วงล่างนะครับ ถ้าเทียบ ตัว 10 กับ 20 นะ ผมว่าตัว 20 เนื่องจาก body มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับมันจะดูโยนๆขึ้นกว่าหน่อยนึงตัว 10 ก็จะดูแน่นนะครับแล้วก็ ดู firm กว่าหน่อยนึงนะครับแต่เรื่องด้วย body ด้วยนะถ้าเทียบกับรถเดิมๆนะครับมันขึ้นอยู่กับสภาพโช้คสภาพยางนะครับคันนี้เปลี่ยนล้อเป็นขอบ 17 มานะครับก็ไม่แข็งมากนะครับผมมองว่าถ้าใครกำลังจะหาเอาผ่านนะครับพร้อมใช้นะผมว่า คันนี้ครับคุ้มมาดูคันนี้ก่อนคุณจะรู้เลยว่ารถมือเดียวสภาพดีเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณจะคิดนะอดแน่นอน เอาจริงๆอะผมแทบจะไม่เคยเจอรถมือเดียวสภาพไมล์แบบนี้เบาะแบบนี้เลยนะครับพลาสติกยังไม่เคยแกะแบบนี้นะ รถ 20 ปีนะครับหายากมากนะครับใครสนใจครับ add ไลน์ตาม QR Code ตามนี้ได้เลยหรือโทรตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับรุ่นนี้ service ไม่แพงนะครับใครใช้อยู่ก็จะมา service กับเราได้นะครับเราเพิ่ง service รีวิวให้พี่ๆดูหลายๆท่านไปนะครับรีบมา service ก่อนรถแบบนี้ซ่อมไม่แพงมากนะโดยเฉพาะเครื่องแบบนี้นะครับมันใช้เครื่องตัวเดียวกับ Toyota หลาย ๆ ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าสบายขนาดนี้ข้างในเป็นยังไงบ้างครับ
นะครับตัวนี้เป็น Alphard 3.0 V6 Alphard V นะครับท็อปสุดตัวนี้รถปี 2003 นะรถมือเดียวย้ำเลยนะครับรถมือเดียวไมล์101,000แท้ๆนะครับคุณมาดูสภาพคุณรู้เลยรถคันนี้น็อตเดิมหมดนะครับ ก็คือรถยังไม่เคยทำสีเลยนะครับคือรถสีเดิมๆจากโรงงานนะครับอาจจะมีริ้วรอยการใช้งานแต่บอกเลยว่าโอ้โหผมหาสภาพแบบนี้ยากมากนะครับตัวรถนะครับเป็นปี 03 นะครับนำเข้ามือเดียวจากไมดัสนะครับมาดูกันชนหน้าก่อนนะชุดแต่งนะครับจะเป็นชุดแต่ง Alphard นะครับไฟนี่คุณดูไฟนะ ไฟยังไม่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับกระจังจะเป็นกระจังสามเหลี่ยมตา Alphard แบบนี้นะครับสวยงามมากมี ภายในเดิมถึงขั้นว่าโลโก้บนเบาะยังมีเลยนะครับ กันชนหน้านะครับมีริ้วรอยสีบ้างนะครับ จริงๆใครอยากทำเดี๋ยวมาคุยกันได้นะครับเนื่องจากว่าผมอยากให้มันเดิมที่สุดนะครับเนี่ยพวกนี้มันยังไม่เคยถูกแกะเลย เนี่ยมันเดิมมากนะครับเนี่ย สีเดิมๆสุดๆเลยนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างจริงๆสีสะอาดกว่านี้นะครับวันนี้ฝนตกล้างเสร็จจะมารีวิวนี่ฝนตกอีกนะครับ กระจกเดิมๆ กระจกโตโยต้านะครับ สวยๆเลยนะครับ ล้อนะครับเขาใส่ ล้อเอเลนโซขอบ17มานะครับให้ความนิ่มนวลพอดีเลยนะครับเนี่ยตัวบอดี้สีเดิมทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น
นะครับตัวนี้
Toyota Alphard 3.0 V6 นะครับ AH10 นะตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง V6 นะเนี่ย V6 4 Cam นะครับ24 วาล์วนะครับ 3,000 cc นะครับให้แรงม้า220 แรงม้านะครับ จริงๆก็ตัวเดียวกับมันเป็นเครื่องตัวเดียวกับที่ใช้ Lexus RX 350 นะครับ ตัวนี้นะครับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ4 สปีดนะครับ ขับดีเลยนะครับผมว่าแรงม้าพอเลยคันนี้นะครับน็อตเดิมนะครับเนี่ย ให้พี่ๆดูนะครับดูนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับ รถ น็อตเดิมๆหมดเลยนะครับเนี่ยพวกนี้เดิมนะครับรถอ่ะต้องบอกก่อนอย่างที่ผมบอกว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นกันชนเดิมๆนะครับผมไม่อยากทำสีนะเนื่องจากว่ามันเดิมมากนะครับคุณดูเนี่ยน็อตยังไม่เคยถูกถอดเลยนะครับ สภาพสวยมาก เนี่ย 1MZ นะครับ FE นะครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยสุดๆนะครับขับนิ่มมากนะครับภายนอกข้างนอกนะครับสีสวย คืออาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับรถ20 ปีนะทำได้สภาพแบบนี้นี่คือดีมากนะครับ กุญแจนะครับ ตัวนี้นะ ประตูไฟฟ้านะครับจะเป็นประตูไฟฟ้าด้านเดียวนะครับ ตามสเปคโรงงานนะครับ ให้ความนิ่มนวลมากเดี๋ยวไปดูข้างในเบาะหรูหรามากนะครับ แล้วก็สามารถปิดได้ ปิดไฟฟ้าได้นะครับล็อกเด็กตรงข้างในก็ได้นะครับ สภาพโดยรวมถือว่าดีมากนะ เนี่ยทุกอย่างนะครับ สุดสวยสุดๆเลย มาดูข้างหลังกันนะครับนะจะเขียนเป็น Alphard V6 นะครับ สวยงามครับมีชุดแต่งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับริ้วรอยกันชนหลังก็มีบ้างนะแต่พวกนี้นี่คืออันนี้แค่ฝุ่นนะครับเนื่องจากฝนตก นะครับแต่ริ้วรอยมีเล็กน้อยนะครับ แต่มันเดิมมากเลยสติ๊กเกอร์ยังอยู่อยู่เลย เขียน Alphard V นะครับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ ที่ผมชอบนะออปชั่นนะมี รีโมทเปิดฝาท้ายนะครับ เปิดฝาท้ายจากโรงงานนะครับ ประตูทุกอย่างเดิมหมดนะครับคุณดูเนี่ยอันนี้คือถือว่าเดิมมากนะครับ น็อตเดิมๆเลยเดิมๆโช้คเดิมๆนะครับทุกอย่างเนี่ย ริ้วทุกอย่างริ้วเนี่ยคือไม่สกปรกเลยนะครับมันไม่ได้เคยถูกใช้เลย โอ้โหสภาพสวยงามมากคุณดูข้างๆนี่ชิ้นนี้ดูข้างนอกยังไม่ได้ถอดพลาสติกเลยนะครับข้างในยังไม่ถอดพลาสติกเลย เนี่ยทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ โอ้โหจะบอกว่าสวยสุดๆเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในครับข้างในก็สบายสุดๆเหมือนกัน ที่บอกรถคันนี้รถมือเดียวนะเปิดแล้วนะครับประตูให้ดูภายในก่อน นี่คุณดูเลย นี่คือภายในของรถสภาพเดิมๆนะครับ อันนี้ผมเพิ่งสังเกตนะ มันเป็นคันแรกนะครับที่เบาะสภาพเดิมยังอยู่เพราะรถมันมือเดียวจริงไมล์แสนเดียวนะครับ คุณเห็นตาเอาผาดไหม เนี่ยผมเพิ่งเห็นนะครับว่ามันถูกประทับตาเอาผาดไว้ทุกที่เลย เพราะคันอื่นผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ นี่สภาพนะครับเนี่ยหนังโดยรวมถือว่าเดิมๆหมดเลยนะครับ มีอันนี้ผมซับ เขาเรียกว่าซับเบาะ ซับโฟมให้มันแน่นขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ตามปกติคุณดูนะ รถคันนี้สภาพโดยรวมถือว่าดีมากนะครับเดี๋ยวสตาร์ทรถกันสตาร์ทรถนะครับกุญแจตัวนี้เป็นกุญแจเปิดฝาท้ายนะ มีออปชั่นพิเศษที่ลองให้ดูนะครับอันนี้สตาร์ทรถ เครื่องทุกอย่างเดิมนิ่งมากนะครับแอร์เย็นนะครับ โอเคแอร์แรงมากเลย คุณดูให้อย่างแรกที่หักให้ดูนะครับ ไมล์ 117,000 เท่านั้นนะครับ ไมล์น้อยมากๆเลยบอกเลย นะครับ สุดยอด รถหาสภาพแบบนี้รถมือเดียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะ ไม่เหนียวเลยนะครับ มันเป็นจุดเสียของรุ่นนี้อยู่แล้ว แต่คันนี้เนี่ยเขาจอดในร่มตลอดนะครับ เจ้าของไม่ได้ใช้เลย คุณดูพลาสติกข้างๆนะครับ เนี่ย ทุกอย่างยังดีอยู่เลยนะครับ มาดูออปชันกัน โอเค อันนี้เป็นที่พับกระจกนะครับ นะครับ พับกระจกเปิดกระจกนะครับ อันนี้จะเป็นที่เปิด อันนี้เป็นไฟนะ ถ้าคุณเห็นอาจจะเห็นตรงนี้นิดนึงนะครับ มันเป็นไฟที่เปิดได้ ต้องมองกลางคืนนะครับนี่ มีไฟ dim นะครับนี่เปิดปิดได้นะครับ อันนี้เป็นที่เปิดประตูไฟฟ้านะครับ ออปชันของเขาจะมีเปิดไฟฟ้าบานเดียวนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ AC ข้างหลังนะ ตัวนี้ traction control ที่ปิดนะครับ โหมดอันนี้โหมดเป็นวิทยุนะ อันนี้นะครับเป็นออปชันพิเศษสำหรับคันนี้นะครับ อันนี้มีฝาท้ายไฟฟ้านะ ออปชันเยอะสุดนะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ Alphard V นะ ออกแพงสุดเลยนะครับ อันนี้เปิดฝาท้ายไฟฟ้า เนี่ยเปิดได้นะครับ เปิดเรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับ เปิดฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยปิดก็ปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้จากตรงนี้ นะครับ รุ่นปกติทั่วไปไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่เป็นไฟฟ้าหมดเลย จากโรงงานเลยด้วยนะ ออปชันต่อไปก็คือโช้คสปอร์ตครับ นี่เป็น comfort นะ ธรรมดานะครับ สปอร์ต feeling ความรู้สึกนะ พอเป็นสปอร์ตมันก็จะแข็งขึ้นนะครับ แบบทันตาเห็นเลย อันนี้คือความรู้สึกผมนะ ตัวนี้คือปิด power door นะครับ ไม่ต้องการให้เปิดปิดไฟฟ้าก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ จอตรงกลางนะครับ เป็นวิทยุ 2 ดิน ผมบอกเลยว่าเครื่องเสียงดีมาก เขาติดทีวีข้างหลัง ติดทีวีข้างหลังเพิ่มได้เลยนะครับ เนี่ย ทุกอย่างมีหมดเลย เสียงดีจริงๆนะครับ แอร์ เย็นนะครับ เย็นเจี๊ยบเลย ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยคุณดูปุ่มต่างๆเนาะ เกียร์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเป็นเกียร์ เลือกได้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์4 speed นะครับ เป็นเกียร์ low ก็ได้นะครับ เกียร์เข้านิ่มปกติเลยนะครับ นี่คุณดูออปชันข้างในนะครับ อันนี้จะเป็นที่วางแก้วนะ ใช้งานได้ปกติหมดนะครับ อันนี้สามารถเล่น USB ได้นะครับ จิ้ม USB ตรงนี้ได้เลย เครื่องเสียงดีมาก ต้องมาลองนะครับ ดีสุดๆ เก๊ะนะครับ ก็มี2เก๊ะนะ นี่เป็นเล่ม service นะครับ เนี่ยรถปี 03 นะครับ เนี่ยรถเล่มลง 03 เลยนะครับ เล่มลง 03 นะ รถมือเดียวนะครับ มีอุปกรณ์ นะครับ เป็น book service เล่มต่างๆยังมีพร้อม book service ตั้งแต่ออกมือหนึ่งนะครับ เนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เนี่ยเขาเข้าประวัติตลอดนะครับ เนี่ยไมล์40,000 กว่านะครับ คือต้องบอกก่อนรถอ่ะแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ เป็นรถมือเดียวของลูกค้า ประวัติมาเช็คได้นะครับผมเนี่ยมีพวกนี้มีประวัติหมดนะครับ รถมือเดียวบอกเลยว่าหายากๆมากสภาพแบบนี้ คุณดูเบาะเนี่ยเบาะไม่ขาดเลยอ่ะเนี่ยมีเบาะโลโก้ เอาผาดเกือบทุกตัวเลยนะครับ ออปชันอีกพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบาะอุ่น ของคู่หน้าเนาะ อันนี้เป็นม่านหลังนะครับ ม่านข้างนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นซันรูฟนะ เดี๋ยวเรากดเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยซันรูฟเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ ปิดก็ปิดจากตรงนี้ได้เลย คือ รถปี 2003 นี่สบายสุดๆนะครับ ผมว่าถ้าคุณงบประมาณไม่เยอะนะ ผมว่าคันนี้ออปชั่นคุ้มสุด สภาพเดิมสุดๆแล้วนะครับ ข้างบนก็มีซันรูฟได้ด้วยนะครับ เปิดตรงนี้ได้นะครับ คุ้มสุดๆเลย มาดูที่ที่นั่งสบายที่สุดนะครับ ออปชั่นคันนี้ประตูไฟฟ้าจะมีบานเดียวนะครับ เป็นออปชั่นจากโรงงานมา เบาะนะ อันนี้คือเบาะที่ผมเคยเห็นเวอร์ชั่นเต็มสุดของ Alphard ตัว 10 แล้วนะครับ คุณดูนะ เบาะทุกตัวยังมีปั๊ม Alphard อยู่เลยนะครับ เบาะเป็นเบาะตัวเต็มนั่งสบายมากที่สำคัญคือมันมีที่วางเท้าด้วยนะครับ นี่ดึงออกมา ทั้งสองตัวหน้านะครับ ดึงออกมาแล้วคุณก็สามารถเอาขาวาง ตรงนี้ได้นะครับ สบายมากเดี๋ยวไปขึ้นไปวางให้ดูนะครับ ปิดเป็นปิดไฟฟ้านะครับ โอเค มานั่งข้างในกันละ เบาะพวกนี้นี่ถือว่ายังดีอยู่นะครับ มีที่เสียบปลั๊กให้2อันนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ที่วางแก้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เก๊ะเก็บของนะครับ เดี๋ยวผมลอง ปรับเบาะนะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ วิธีการปรับนะครับ ถ้าจะเอาเท้าข้างล่างมาก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะปรับหน้าหลังก็สามารถปรับจากมุมขามุมตรงนี้ได้นะครับ ปรับพับขึ้นพับลงได้นะครับ ได้หมดเลย ลองทำให้ดูนะครับ อันนี้สามารถวางเท้าได้นะครับเนี่ยคุณเอาขาวางอย่างนี้นะครับ ผมบอกเลยนะ มันสบายเนาะ มันหรูหรามากเลยนะครับ เนี่ย คุณมีที่วางเท้าแบบนี้ นะครับ เนี่ยแบบเนี้ย วางเท้าได้สบายสุดๆเลยนะครับ แอร์ข้างบนเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถปรับแอร์ได้นะครับ ปรับโหมด นะครับ auto on off นะครับ เปิดไฟ ไฟตรงนี้นะครับ สามารถเลือกสีตรงนี้ได้เห็นไหมครับ เนี่ย เลือกไฟจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ซันรูฟก็สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เดินไปข้างหลังนะ ก็จะมีที่วางแก้วนะครับ สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้ ไปดูที่นั่งข้างหลังนะครับ ที่นั่งข้างหลังเนี่ยสบายสุดๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะนั่งข้างหลังให้ดูนะครับ นี่คือข้างหน้านี่ผมมานั่งปกติดีกว่า ตรงนี้นะครับ คือข้างหน้าเนี่ยผมปรับปกติเลยนะ ตรงนี้เนี่ยถือขาสบายมากนะครับ มีที่ปรับปิด กระจกไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ที่วางแก้ว นี่ผมเพิ่งเคยเจอที่ดูดบุหรี่ที่วางจุดบุหรี่ของเก่ายังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ตรงนี้ที่เก็บของนะครับ ทุกอย่าง ครบหมด นะครับ คุณดูครับ ตรงนี้พลาสติกยังไม่ได้แกะเลย อะไรจะสวยขนาดนี้นะ ผมบอกเลยคุณดูพลาสติกสิ รถสวยมากนะครับ เบาะนี่เดิมๆหมดเลยนะ สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ที่ปรับหน้าหลังได้นะครับ คือปรับได้เยอะสุดๆ เอาจริงๆเป็น 7 ที่นั่งที่สบายมากนะครับ บอกเลย ราคาสุดคุ้มรถมือเดียวไมล์100,000หายากมากครับ อีกอุปกรณ์ safety นะครับ อันนี้คือเป็นปุ่มล็อกเด็กนะ สมมุติเรากดลงนะครับ เรากดลงตรงนี้นะ ผมปิดก่อนนะ ป้องกันเด็กเปิดประตูนะครับ ซึ่งพอเราเปิดอย่างนี้เนาะ เราจะไม่สามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเรากดขึ้นนะครับ ไม่ล็อกนะ กดขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราปิดประตูนะ มันปิด auto อยู่แล้วนะครับ เนี่ย เราจะสามารถเปิด ตัวไฟฟ้าได้นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ safety ตั้งแต่ปี 2003 ผมว่าหรูสุดๆ
โอเคครับได้เห็นรายละเอียดของตัว Toyota Alphard นะครับ ตัวนี้เป็น Alphard 3.0V ปี 2003 นะครับ รถมือเดียว ผมจะชอบย้ำว่ารถมือเดียว เดิมที่สุดไมล์ 117,000 เท่านั้นนะครับ รถสภาพแบบนี้ประวัติเดิมแบบนี้นะครับ รถไม่จอดตากแดดเลยนะครับ ลองมาดูได้สภาพสี เครื่องเกียร์เนี่ยดีมากนะครับ 459,000 ครับ ถ้าคิดผมว่าอดแน่นอนนะครับ ใครสนใจคันนี้ครับ 0617456222 ครับ 0819082026 หรือ QR Code ตามนี้ได้เลย อยากแลกอยาก turn อยากขายอยากฝากขายนะครับ หรืออยากจะ service รถก็ add ไลน์ตาม QR Code ตามนี้ได้เลย สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โนเนมด้วยนะครับ อย่างน้อยก็ถ้าคิดถึงรถก็โทรหาเนมหน่อยนะครับ ซื้อขายรถนี่เรารับหมดนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ
I can feel you slipping away again. And now my love for you is so strong, girl.